วันนี้รรยากาศมาถ่ายวัดิน,น้ำพอคนเยอะอยู่น้ำพอประมาณนี้น้ำตำมโพมทั้งพวกฟารน้ำพอประมาณนี้น้อย,ย,ยดูก้องเลยอันนี้ลูกสาวน้ำลูกสาวอเรพอินเดร์เดชออ่าโโตบีอเอเมกอินเดซบสไคร้อรอ่าทูเด เมาเร for c you know i n e ดูโนะวัสินอาเรฟอง for one cinema น้องูนะอาเรอ o n นะโอเค one cinema o k today uh, many people come back เอาเรือง a k e เอาเร่อวนจ้ะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบผมได้นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับงานหน้าพยามาเดพยามาเดช ไอ้นางวาดสินโูเลดวาดสินโเข็มแรกจอเลยงะเข็มแรกจอเลยนอเนยบุ๊บุน้องน้อยดูกล้องเลยอันนี้เด็กน้อยนะเด็กน้อยไม่ฉีดนาแต่แม่เด็กจะมาฉีดนอลิฟอร์มาม่าอลิฟอราม่าอ่าอ่าเบบี้อลิฟอร์วันสินิฟาร์มยูเนินิฟาร์มซูนิเวนด์ด d โ n อ n อลิฟอร์มมซมเซม Thank you m o v ลูคอลิฟอดเสกายอลิฟอรเดชามีแดนกิมินิพิเพวัคซีนการแนเข็มแรกนะอลิฟอรวันวันฟอร์นิฟามอลิฟอมีจานอลิฟอออมมามาเมวันซีนิฟามเซมเซมแบบนี้อลิฟอร์อินดสโลอินดสไรเดชายเดสค i ายอลิฟอรอินยูทูบมี Thank you all for p e o p พ e send me proof me thank you many people all for v a c c i all for for vaccine oh Thai vaccine สิ้นความสิ้นแวนเนาะเงาชอบแม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเอ้ยย่าไม่ได้ขครย่าไม่ได้แล้วถ้าชอบไม่ได้เงาดีหน้าเงาชอบยู่ทุกวัดผาไม่แน่รู้เดี๋ยวก็ไห้ว่าน้ายอมมาเงาน้าโฮมีแต่น้าฟานวาโมคูเลฟ ด็อกเตอร์ออริฟอร์เวสต์ฟอร์สินิฟานวานาวัวตั r I, I don't know. ้อ่า thank you ก uh, ด uh, ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมได้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับก็ขอบคุณครับ